โอ้ยห่อนเด้ เฮ็ดเวียกแต่ละมือแต่ละเว้นก็จะได้เงินเขา เมื่อยเลยนี่ รับงานผู้เดียวโอ้ยมันก็เมื่อยแล้วจังซี่เนาะ เมียผมมาเฮ็ดซอย เห็นว่าผัวเป็นสร้างอะไร รับงานให้ผัวอย่างเดียว ปันเสมียนน่ะโลดรับงานให้ผัวเฮ็ด ผู้เฮ็ดมันก็เมื่อยแล้วเฮ็ดก็ได้ โอ้ย เฮ็ดแล้วแต่ละอันก็ยากเมื่อยเด้ เนี่ยได้พ่อไปขายได้หรอวะ จังกิโลขาย เจ้าของคือสิบาทเด้อเจ้าของเขาเนี่ย พอเดี๋ยวไปหาแนวเก้ ชื่อเล็กชื่อหลาแบบได้เก้
เอาต้องไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไม่เฮ็ดหยัง
ข่อยมารับรับเหมา รับเหมา เฮ็ดบ้านให้เขาไหม
รับเหมา
แม่นข่อยหาก็ยกโค้งเหล็กออกว่า
รับเหมาเฮ็ดบ้าน
ไม่ข่อยรับผู้เดียว
เฮ็ดบ้านก็เป็นเดี๋ยวนี้
เฮ็ดเป็นนี่ข่อยรับเขายกเหล็กออกมาข่อยก็ทุบหันบ่มข่อยย้ายแต่หันมานี่ เป็นอย่างคือย่างมาหา
ฮะ
ข่อยเฮ็ดแล้วเฮ็ดย่างมาหาเนาะ
ว่าย
หืม
ก็จะมาหา
เอาวิเวียกว่าซั่นเถอะ
นั่นตัวเออบ่มีเวียกเนาะ
อึดบ่ทันติเวียกเนาะ
ว่าย
ไม่อย่างเมียใหม่เงินใส่
เออบ่มีเงินใช้
เฮ้ย โอ้ยว่าแล้วจ้าหนิงนี่เมียใหม่เงินใส่เอาจังซี่
เฮ็ดได
มานี่
เนี่ย
เห็นบ่น่ะ
เออ
ข่อยม้างไม้หมด ข่อยม้างไม้ปุ๊บเอาจังซี่จะมีเวียกเฮ็ดบ่
เออ
ให้เจ้าไปเก็บกระเบื้องเด้อ
เก็บกระเบื้อง
แม่น
เก็บไปเก็บไว้ใส่บัด
เก็บไว้แจแล้วก็ทับลงมันแตก
ครับลง
แม่นทับมันแตกกระเบื้องพวกนั้นทับมันแตกหมดเลยมืออื่นก็จะก็จะโทษให้รถปูนก็เทเทลาดหมดเลย
นี่นะ
อยากได้เงินอย่าอย่าอย่าติ
เอออยากได้อยู่แล้วเนาะ
ห้อย อยากได้เห็นบ่
เออ
ทุบทุบทุบหันทุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกเต่าไปไว้พุ่นก่อน ยกเต่าไว้พุ่น
เก็บเตาไว้พุ่น
เมนไป เร็ว เดี๋ยว ไปยกเหล็ก
ไปยกเหล็ก
ยกเหล็กอัน เร็วไปยก มานี่
ยกเหล็กดิ
ยกขึ้น
มันจะยกได้ผู้เดียว
ยก วางลง ไปทับกระเบื้องต่อ
ไปทับกระเบื้อง
เร็ว เอามาแล้ว เดี๋ยว ง่ายเล็กหันมานี่เด้อ
เล็กเลย
เล็กใหญ่ๆน่ะ
กองล่ะ
แบกผู้เดียวมาไว้นี่
เอามาไว้นี่
เออ
โอ้ยเนาะมึงก็ได้ มันจะยกได้ผู้เดียว
มันเป็นอะไรใครบอกอยากได้เงิน
อยากได้แล้วเนาะ
อยากได้คือบ่เฮ็ด
มันจะยกได้ยังไงมึงได้ไงเนี่ยน่ะ
ไผนี่ ผู้รับเหมาหัวหน้าคนรับเหมา
หัวหน้าคนรับเหมา โอ
ใครบอกอยากได้เงินซอยกันตัวบ่ได้อยากได้เงินก็ได้
้ ก็ให้ซอยซอยตัวนี่มันจะยกได้ยังไงผู้เดียว
ครับข่อยว่อมไปซื้อลูกพี่ข่อยเฮ็ดคือซื้อข่อยข่อยบ่เคยเป็นหัวหน้าผู้รับเหมาข่อยก็เลยลองใส่เจ้า ลองใส่เจ้าเบิ่ง
โอ้ย
เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
เฮ็ดก็มาอย่าเว้าได้ความ ข่อยก็ลองลองซื้อเพื่อข่อยได้เป็นหัวหน้าผู้รับเหมา ข่อยก็ ว่อมว่อมว่ามัน
อย่าลองดูเลยเด้อ
มันจะคือบ่
อย่าลองดูเลยเด้อ
ไปหยังลองบ่ได้
ลองดูเลยเด้อ